ลูกค้าโทรกลับมาเลยเฮ้ยคุณเอายางอะไรให้ผมเนี่ยยางเก่าหรือเปล่าทำไมยางมันบวมมันจะเขาเรียกว่ามันจะบวมๆนิดนึงมันจะป่องๆนูนๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าถ้ารถเวลามันแบกมาเนี่ยแล้วบรรทุกหนักตกหลุมเนี่ยกดลงมาปุ๊บถ้ายางที่แก้มกว้างเนี่ยมันก็ช่วยรับแรงกระแทกได้ดีกว่าอ่ามันจะไม่ถึงแม็ก
มันจะไม่ถึงแม็ก มันจะไม่ถึงแม็ก
สวัสดีครับอยู่กับช่องโปรบรรทุกหนักนะฮะวันนี้มากับเซลอาร์ม
ครับผม
วันนี้ครับเราจะมาตอบคำถามเรื่องยางบรรทุกครับแบกหนักเนี่ยแล้วยางไหวหรือเปล่าความรู้เรื่องยางต่างๆรายละเอียดนะครับสำหรับใครที่เป็นสายบรรทุกนะครับเพิ่งเริ่มเข้าวงการสามารถเข้ามาฟังได้นะครับแต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะเสริมความรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปหาความรู้เรื่องยางกันครับ
ยางนะครับก็อย่างที่รู้นะครับว่าเป็นสิ่งแรกที่สัมผัสกับพื้นถนนนะฮะก็คือยางก็มีหน้าที่รับน้ำหนักของตัวรถนะครับผมเขาเรียกว่ารับน้ำหนักของสิ่งที่เราบรรทุกด้วย
ครับผม อืม อ่าก็คือคอยแบกรับเหมือนรองเท้าเรานี่แหละใช่ไหมครับเวลาเราแบกของ
อ่า ใช่ถูกต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในยางเส้นเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยยางพวกขดลวดแล้วก็เขาเรียกว่าการอัดลมยางเข้าไปถ้าถามว่ายางบรรทุกเนี่ยก็คือมันก็ต้องเป็นยางสำหรับบรรทุกอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นยางของ Michelin เอ็กซ์ ซี ดี นะครับแต่ซีรีส์ที่เราใช้บรรทุกกันซะส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะเป็น
อือฮึครับผม
สองสองห้า เจ็ดห้าทับ อาร์ สิบสี่ หรือ อาร์ สิบห้า
อ่าแล้วแต่ขนาดที่ลูกค้าเลือก
แล้วแต่แล้วแต่ขนาดใช่ครับแล้วแต่ขอบวงมัน
นะครับ คือยางเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีหลายชนิดมากหลายยี่ห้อมาก
ใช่หลายหลายยี่ห้อมากๆครับ
ยางยางเดิมๆที่ออกจากศูนย์พร้อมตัวรถมาเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสายบรรทุกหนักมันอาจจะไม่เพียงพอถูกต้องไหมครับ
ไม่พอครับ
ครับผมเราคือเราต้องเปลี่ยนยางถูกต้องไหม
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยนครับจำเป็นต้องเปลี่ยนครับ
เพื่อให้มันเหมาะกับการใช้งานของเรา
ใช่ครับเพราะว่ายางบรรทุกเนี่ยก็คือเขาจะได้เสริมพวกเส้นใยเสริมขดลวดเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตรงแผงด้านหน้าตรงนี้
อ่าหน้ายางแก้มยาง
แล้วก็ตรงแก้มยางมันด้วยใช่ครับก็จะเสริมเพิ่มเข้าไปถึงห้าเท่านะครับจากของเดิมเพราะฉะนั้นก็คือจะมั่นใจได้เลยว่าเวลาเราอัดลมยางเข้าไปหรือเวลาเราบรรทุกอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
มันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นยิ่งกว่าเขาเรียกว่ายิ่งกว่าล้อยิ่งกว่ายางทั่วไปอยู่แล้ว
ครับพี่แล้วถ้าเป็นเลือกยี่ห้อยางเนี่ยพี่เราต้องดูตรงไหนอะพี่
จริงๆยี่ห้อยางที่ทำยางบรรทุกเนี่ยมีเยอะนะ
ครับ
มีทั้งตัวของมิชลินเองแล้วก็เป็นตัวของ Bridgestone ก็มี Maxxis ก็เพิ่งมีมามีหลายยี่ห้อมากครับ
ราคาก็คือแตกต่างกันไป
ราคาก็แตกต่างกันไปลดลดหลั่นกันไปตามตามเขาเรียกว่าตามคุณภาพแล้วก็ตามความนิยมด้วยตามท้องตลาด
อืม อ่าตามเทคโนโลยีการผลิตอะไรพวกนี้นะครับราคาก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ หาง่ายหายากก็ว่ากันไปแต่ละพื้นที่ก็ราคาจะแตกต่างกันใช่ครับ
อือหือแล้วถ้าเป็นยางบรรทุกที่ว่าเราแนะนำสำหรับงานบรรทุกหนักเลยนะพี่
ก็ต้องตัวนี้เลยที่เราใช้กันอยู่ประจำ
นี่ก็คือมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง
ใช่ครับ
ผมมีคำถามถ้าเราเปลี่ยนขนาดยางไม่ถูกต้องตามที่เราใช้งานมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
อือฮึ แน่นอนครับเวลาเราเปลี่ยนยางเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงการใช้งานของเราด้วยถูกไหมฮะมันจะต้องสอดคล้องกับการใช้งานแล้วก็ขนาดยางเนี่ยก็คือเป็นเรื่องสำคัญคือถ้าเกิดยางมันเล็กไปเนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักหรือการทรงตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็จะไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ อือฮึ ก็คือถ้าเราบรรทุกหนักเนี่ยใช้ยางแก้มเตี้ยลงมาเนี่ยมันก็ไม่เหมาะถูกต้องไหมฮะ
ใช่เพราะบางทีเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างให้เราเขาเรียกว่าสปริง
อืม คอยแบบรับแรงกระแทก
แรงเด้งแรงกระแทกใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ ถ้าถ้ารถเวลามันแบกมาเนี่ยแล้วบรรทุกหนักตกหลุมเนี่ยกดลงมาปุ๊บถ้ายางที่แก้มกว้างเนี่ยมันก็ช่วยรับแรงกระแทกได้ดีกว่าอ่ามันจะไม่ถึงแม็กโอเค
มันจะไม่ถึงแม็ก มันจะไม่ถึงแม็กใช่ สมมติเราตกหลุมกันนะปั้ง พวกนี้มันจะเหมือนสปริงอะครับเวลาไอไอค่าลมเวลาเราอัดแรงแรงลมเข้าไปเนี่ยค่า
อ่า
พี เอส ไอ ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวสปริงคอยยืดหยุ่นตัวแก้มยางนี่ก็เหมือนกันมันก็จะเป็นพื้นที่ให้เราคอยยืดหยุ่นอย่างถ้าเกิดเราเทียบกับพวกรถซิ่งที่แก้มเตี้ยๆเลยอย่างเงี้ยพวกนั้นเนี่ยมันก็จะเน้นความเร็ว
อืม ครับ ความรู้ ครับผม ครับ
ยางตัวนี้ก็จะไม่หนาถูกไหมฮะก็คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นก็จริงแหละ
อืม ครับพี่อาร์ม
เพียงแต่ว่าแรงกระแทกเวลาเขาเรียกเวลาซับแรงกระแทกของมันอย่างเงี้ยมันจะน้อยกว่าตัวนี้มันอาจจะทำให้แม็กเนี่ยเกิดการเสียหายมากขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติเราใส่ยางที่มันใหญ่ไปกว้างไปล่ะก็เคหนึ่งเลยแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าสิ้นเปลืองใช่เพราะว่ายิ่งยางยิ่งยางกว้างยิ่งยางใหญ่นะเราก็ต้องยิ่งต้องอัดลมเข้าไปอ่าอัดลมเสร็จปุ๊บพอยางมันกว้างปุ๊บเนี่ยมันก็สัมผัสกับพื้นถนนเยอะ
ว้าว ครับ คือมันหนักเหรอพี่ อืม ครับ
มันก็ต้องใช้อัตราเร่งที่มันมากขึ้น
อ่าฮะ
อ่ามันก็จะสิ้นเปลืองเขาเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงไปอ่า
ได้ความรู้นะฮะทุกคนเรื่องยาง
ครับแล้วก็ถ้าเกิดบางทีเราไปใส่ใหญ่มากๆเงี้ยเวลาเลี้ยวเนี่ยอาจจะติดซุ้มได้
อ่า
จะทำให้วงเลี้ยวเราแคบขึ้นด้วยอย่างตัวแชมป์ในกลุ่มแชมป์ตัวเนี้ยเขาก็คือชอบเปลี่ยนแบบไปใช้ยางดอกลึกยางใหญ่อ่าพวกนั้นเนี่ยเวลาใส่ใหญ่มากๆเนี่ยบางทีมันสวยอะไรมันก็สวยจริงนั่นแหละ
โตโยต้า ครับ อืม มันแน่นใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางทีเลี้ยวแล้วมันติดซุ้มอย่างเงี้ยวงเลี้ยวเรามันก็หายไปอ่า
อันนี้ก็ต้องเลือกให้ดีดูให้ดีให้เหมาะสมนะครับ
ใช่เอาให้เหมาะสมแต่งสวยได้แต่งซิ่งได้ก็เอาให้เหมาะสมกับการใช้งานเอาให้เราขี่แล้วเรามั่นใจให้เราปลอดภัยก็แล้วกัน
และคำถามอีกคำถามหนึ่งครับหลายคนถามกันเข้ามานะหลายคอมเมนต์ถามผมมาเยอะมากๆนะครับบรรทุกหนักเนี่ยช่วงล่างไหวแล้วยางไหวหรือเปล่าพี่
อันนี้ตอบได้เลยครับว่าว่าไหวนะครับ
ครับ
ว่าของมิชลินตัวนี้เขาได้พัฒนามาถึงรุ่นที่สองแล้วก็เรียกว่าคุณภาพของยางก็เรื่องหนึ่งแล้ว
ครับ
ไหนจะเป็นขดลวดที่เขาเสริมไปตรงแก้มก็อีกก็คือเขาเสริมขดลวดใหม่ทั้งหมดเลย
อืม หนาขึ้นเยอะขึ้นวิ่งในทนทานขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับขดลวดเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่ายางเนี่ยเกิดความยืดหยุ่นและขยายแล้วก็มีการยึดเกาะที่ดีขึ้น
อื ม เหมือนเป็นกระดูกสันหลังให้ยางพูดงั้น
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าการใช้งานของเราด้วยถ้าเราใช้งานหนักมากๆเนี่ย
ใช้งานของลูกค้าด้วยอะไรอย่างนี้ ครับ
ระยะเวลาการใช้งานของยางเนี่ยก็อาจจะสั้นลงหน่อย
อ๋อเพราะว่ารถเนี่ยวิ่งหนักนะวิ่งไกลด้วยถูกต้องไหมฮะบางคนนะวิ่งไกล
วิ่งหนัก ใช่ วิ่งหนักวิ่งไกลอย่างพี่รถบรรทุกแบบพี่ๆที่ขับรถบรรทุกกันนะ
ครับ
วิ่งหนักวิ่งไกลเนี่ยเขาก็จะอัดลมยางกันเยอะยิ่งอัดลมยางเยอะเนี่ยเหมือนว่าเราไปใช้ประสิทธิภาพของมันได้เต็มเต็มที่แล้วพอเราไปใช้ประสิทธิภาพของมันได้เต็มที่แบบแบบเต็มแม็กเลยเงี้ยระยะเวลาการใช้งานของมันเนี่ยก็อาจจะสั้นลงมาหน่อย
อืม ครับ ครับผม สั้นลงอ่าเข้าใจยางเนี่ยบางคนใช้ได้นานนะครับบางคนใช้ได้แป๊บเดียวก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานถูกต้องไหมครับบางคนอาจจะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
สองหมื่น โลเปลี่ยนเขาอาจจะวิ่งเยอะก็ได้บางคนอาจจะมากกว่านั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้วิ่งเลยหรือหรือวิ่งน้อย
ใช่ บางคนวิ่งวิ่งสองหมื่นโลเปลี่ยนบางทีเขาอาจจะวิ่งระยะทางที่มันสั้นๆแล้วแบกไม่ได้หนักมากเขาเลยไม่ต้องไปอัดแรงอะไรมันมากอ่าอย่างบางคนเขาแป๊บแป๊บเดียวเปลี่ยนเนี่ย
อืม ครับ
พอเขาต้องอัดงานหนักต้องอัดลมเยอะวิ่งไกลๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่กี่รอบเขาก็ต้องเปลี่ยนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ความชำนาญของผู้ใช้ด้วย
ครับ ครับ
ในการดูยางในการสังเกตยางนะครับ
อืม
ในการสังเกตทั้งแก้มยางแล้วก็ตัวหน้ายางด้วยนะครับอย่างรถเรารถบรรทุกอย่างเงี้ยบางทีมันจะมีการเขาเรียกว่ากินมันจะกินยางไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้ก็คือก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติของรถบรรทุกต้องมีการถอดสลับยางอะไรพวกนี้นี่ก็ต้องหมั่นดูแลแล้วก็หมั่นเช็คตัวล้อตัวตัวยางมันด้วยนะ
ครับ ครับ อืม อ่าฮะ
อ่า
ลูกค้ามือใหม่หลายคนนะที่ตกใจนะทำไมยางที่ผมเติมเนี่ยมันถึงบวมนะวันนี้พี่อาร์มมีคำตอบยังไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับจริงๆลูกค้าอันนี้ต้องบอกว่ามือใหม่หรือบางทีก็อาจจะเป็นมือเก่าด้วยที่ยังไม่รู้นะฮะบางทีเติมยางแล้วก็อัดยางแบบแข็งๆแน่นๆเลย
ครับ <coughs> ครับ
ลูกค้าโทรกลับมาเลยเฮ้ยคุณเอายางอะไรให้ผมเนี่ยยางเก่าหรือเปล่าทำไมยางมันบวมจริงแล้วมันไม่ได้บวมนะครับเขาเรียกว่ารอยต่อยาง
อ่า อ่า ครับ รอยต่อยางดูตรงไหนครับ
ใช่มันจะอยู่ตรงนี้ ครับผมมันมันอาจจะเกิดได้ทั่วนะฮะแต่อันนี้เส้นนี้เนี่ยคือมันอยู่ตรงนี้
อืม มันจะเป็นเหมือนรอยบุ๋มเข้าไปถูกต้องไหมพี่
มันจะเป็นมันจะเป็นถ้าเราเอามือลูบดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันบุ๋มเข้าไปแล้วสองข้างที่มันบุ๋มเข้าไปเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะบวมๆนิดนึงมันจะป่องๆนูนๆแต่จริงมันไม่มันไม่นูนครับมันเป็นรอยอ่ามันเป็นรอยตรงนี้ก็คือว่าอันนี้เขาเรียกว่ารอยต่อของยางนะอันนี้ยางไม่ได้บวมนะนี่คือยางใหม่ตัวเนี้ยอย่างเราเราบรรทุกกันเนี่ย
อ่า เหมือนภูเขา อืม ครับ
เราอัดกันเกิน limit อยู่แล้วทีเนี้ยมันจะเห็นชัดเลยบางคนเขาเข้าใจเขารู้มันคือรอยต่อยางก็คือจบแต่บางคนที่แบบใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่รู้ก็คือว่าไม่ต้องตกใจว่าร้านเขาจะโกงหรือว่าเขาจะเอายางเก่ายางอะไรมาให้ดูก็คือรู้ไว้เลยว่าตรงเนี้ยนิดนึงตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยยุบเข้าไปตรงเนี้ยนิดนึงตัวยาง
อืม รู้กันอยู่นะ อืม มือใหม่ อืม
เอ็กซ์ ซี ดี เนี่ยนะฮะมิชลินเนี่ยโครงสร้างเนื้อยางเนี่ยเขาเสริมความทนทานด้วยกันเขาเพิ่มเนื้อยางเข้าไปในอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือครับผมเนื้อยางคือเพิ่มขึ้น
ใช่ คือทำให้มันทนทนทานมากขึ้นลวดตรงขอบยางเขาเรียกลวดขอบยางนะฮะเพิ่มขดลวดตรงขอบยางเนี่ยเข้าไปอีกห้าเท่านะ
ครับผม อืม อืม ครับผม
เพิ่มขดลวดตรงขอบยางเข้าไปอีกห้าเท่าเพื่อการเขาเรียกว่ายึดเกาะตรงขอบยางของมันตรงนี้แล้วก็โครงสร้างเขาเรียกว่าโครงสร้างของแก้มยางเนี่ยใหญ่ขึ้นอีก
ว้าว อืม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเขาเรียกว่าจากเดิมๆนะ
อืม คือรองรับได้หนักกว่านะ
ใช่ ใช่ครับแล้วมันก็จะเป็นโครงสร้างยางสองชั้นตัวมิชลินเนี่ยเขาทำโครงสร้างยางสองชั้นนะครับเป็นเนื้อยางพิเศษที่ต่างกันนะครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าต้านทานแรงดึงดูดนะครับช่วยป้องกันความเสียหายของโครงสร้างยางชั้นที่สองเนี่ยมีส่วนผสมของยางสังเคราะห์ให้ความยืดหยุ่นสูง
แบกได้เยอะกว่า อืม ครับ
นะครับลดการเสียดสีและก็ไม่สะสมความร้อนนะครับทำให้มันเสื่อมสภาพช้าลง
ใครที่มียางแล้วนะฮะและอยากได้ล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นเพลาเดิมเพลาลอยนะฮะ
ครับผม
ต้องล้อแม็กโปรบรรทุกหนักเท่านั้นนะฮะพี่อาร์ม
ใช่ครับผมใส่กับยางตัวนี้ได้สวยเลย match เข้ากันได้หมดทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นขอบ สิบสี่ สิบห้า เพลาเดิมเพลาลอยนะครับมีหมด REVO D-Max มีหมดทุกรุ่นทั้งล้อแม็กกับยางเนี่ยก็บอกกันเลยว่าแข็งแกร่งแล้ว
ลอย นะฮะมีให้ พร้อม
อ่าเพราะแม็กเราก็คุณภาพก็เรียกว่าเคลมไว้ละข้างละสามตันบวกกับยางมิชลินอีกอันนี้ก็มั่นใจได้เลยเวลาบรรทุกเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวล้อกับยางอะครับที่ไปรับน้ำหนักมันจะมีในเรื่องของแหนบด้วยอ่าแล้วก็เพลาอีกแล้วก็ไปโช้คอีกคือทุกอย่างเนี่ยมันทำงานเขาเรียกว่ามันสัมพันธ์กันหมดมันก็ช่วยกันใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ว่าน้ำหนักจะไปกดอยู่ที่ยางอย่างเดียวเลยซะเมื่อไหร่
อืม เออ ครับ ครับ แหนบ เอา อ่า มันต้องสมส่วน ครับผม ครับผมสุดท้ายครับพี่อาร์มฝากเพื่อนๆทางบ้านหน่อยเกี่ยวกับบริษัทโปรบรรทุกหนักนะฮะถ้าสนใจเรื่องช่วงล่างบรรทุก
ได้ครับ ก็ทางเรานะครับมีเขาเรียกมีช่องทางการติดต่อหลายหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok Facebook นะครับก็เพจโปรบรรทุกหนักไม่งั้นก็โทรเข้ามาที่ออฟฟิศเราก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ถึงห้าโมงเย็น นะ
มีเขาเรียกว่ามีทีมฝ่ายขายคอยรับสายอยู่นะครับ
อ่ารอรอทุกคน
ให้คำปรึกษาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถพร้อมช่วงล่าง
พร้อมช่วงล่าง
ไม่ว่าจะเป็นออกรถ REVO ออกรถ
ครับ
ดีแม็ก จะออกรถตู้ทึบ รถคอก รถห้องเย็น
นะ
รถดัมโทรมาได้เลยครับ
คือช่วงล่างครบวงจร
ใช่ จะทำช่วงล่างอย่างเดียวก็ได้
แล้ว
ช่วงล่าง สี่คูณสี่ โฟร์ wheel ก็ได้ เรามีเพลาลอย สี่คูณสี่ ของ REVO แบบตรงรุ่นสุดๆแล้วเป็นแขนสามสิบสอง
อื ม
แขน สามสิบสอง นะ เพราะว่าตอนแรกเรามีกันแต่แขน
ต้องนึกถึงโปร
สามสิบเอ็ดตอนนี้เราเขาเรียกว่าเราผลิตมาใหม่เป็นแขน
ครับผม
สามสิบสอง แล้วก็ตั้งเบรกได้ง่ายขึ้นด้วยไม่ต้องให้ช่างตั้งเลย
ครับ เยอะมากเลยนะ
เขี่ยเองได้เลย ผลิตมาพร้อมเลย
ง่ายต่อการใช้งานเลย
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผม
ใครมีคำถามสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตอบนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ